สวัสดีครับวันนี้ผมมีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เลยครับ วิวบ้านผมแน่ซึ่งมันก็ไม่แคร์เลยนะ ใช่ไหมโอเคนะครับแล้วในวันนี้นะครับ ผมก็จะอยู่กับน้องโตนั่นเอง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องโจ Channel
แล้วพบกับช่อง มิสเตอร์ออกัส Channel ด้วยนะครับ ทุกคนครับ
รู้ไหมวัน
ได้ดูไหมครับ ผมทำคลิป Friday Night Funkin' ไปหวังว่าทุกคนได้ชอบนะครับ
เดี๋ยวถือให้
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
ตอนนี้ทุกคนกำลังขโมยป้อมอยู่นะคะแย่งโทรศัพท์วิดีโอนะ
ย่าเย็นสดชื่นนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ และ
คุณโต Channel
โอเคนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ